<coughs> เดี๋ยวทำเสียงนุ่มกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีมังกรตัวร้ายและลูกสมุน เผาปราสาททิ้งและลักพาตัวเจ้าหญิงไป พวกมันเดินทางมายังปราสาทของพวกมันเอง ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาก สีฟ้าเลย จากนั้นเพลงก็ดับลง เจ้าหญิงร้องไห้เสียใจท่ามกลางมังกรพุงพุ้ยและเจ้าโครงกระดูกตัวน้อย จากนั้นก็มีใครมาไม่รู้แล้วโครงกระดูกก็ปลิวหายไปแล้วก็เดินกลับมา ดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นผู้คิดค้นยาที่ทำให้ตัวเองดูแข็งแรงขึ้น จากนั้นมังกรอ้วนพุงพุ้ยก็หยิบไปกินซะทีเดียว และแล้วก็กลายเป็นมังกรนักกล้าม รูปร่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นมังกรตัวนั้นก็บ้าคลั่งและวิ่งหนีออกไป ทิ้งเจ้าหญิงไว้ให้ร้องไห้เดียวดาย แต่เจ้าโครงกระดูกน้อยได้เล็งเห็น และสงสัยว่าเจ้าหญิงนั้นเป็นอะไร จึงวิ่งเข้ามาถามและกระโดดสองที เจ้าหญิงก็ยังไม่หยุดร้อง ทันใดนั้นโครงกระดูกน้อยก็สะดุดล้ม เจ้าหญิงหันมาด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะไม่รู้ถึงการมีตัวตนของเจ้าโครงกระดูกน้อย คิดว่าตัวเองหูฝาดไปเอง และเดินผ่านไปด้วยสีหน้าเรียบเฉย เจ้าหญิงเดินไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังที่จะหาทางออกเจอ แต่แล้วก็ต้องร้องไห้อีกครั้งเพราะว่าประตูทางออกนั้นถูกล็อกด้วยแม่กุญแจขนาดใหญ่มหึมา เจ้าโครงกระดูกน้อยเกิดความสงสาร แต่ก็บอกกับตัวเองว่าเราคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก เพราะคิดถึงความน่าสะพรึงกลัวของเจ้ามังกรยักษ์พุงพุ้ย แต่แล้วความดีที่อยู่ภายใต้จิตใจของเจ้าโครงกระดูกน้อย ก็ตัดสินใจว่าเอาวะ ลองสักตั้ง เจ้าโครงกระดูกน้อยรีบหยิบกุญแจออกมา และไขประตูเพื่อให้เจ้าหญิงออกไป เมื่อเจ้าหญิงเห็นว่าประตูได้เปิดเอง เธอก็ไม่รอช้าที่จะเดินออกมาและวิ่งหนีทันที เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกมที่ชื่อว่า Dokuro นะครับ เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายโครงกระดูกนี่แหละครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเคยลงในเครื่อง พี เอส Vita มาเมื่อนานแล้วนะครับ ดื่มแล้วนอนแน่นอน โถ่นี่มัน Vita พุนสกัด และดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าหญิงของเราจะไม่รู้ถึงการมีตัวตนของเรานะครับ แล้วตอนนี้ก็เดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อุ้ย เราต้องทำอย่างไรบ้างครับ ต้องทำการกระโดดขึ้นไปนะครับ กดตัวไหนวะ เดี๋ยว ผมไม่ได้ ตั้งปุ่มอะไรไว้ด้วยครับ อันนี้ตี อันนี้กระโดดนะครับ เจอแล้วครับ รอก่อนนะเจ้าหญิง เดี๋ยวผมจัดการให้ อ่า ดูเหมือนว่าเราจะต้องพาเจ้าหญิงไปสู่ จุดที่ safety นะฮะ ซึ่งผมต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ข้างบนนี้มีเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ พอดีมา เราสามารถกดได้ด้วย อ่า โอเคครับ Come on เจ้าหญิง เราจะพาเจ้าหญิงไปสู่ทางออกนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าหญิงโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในปราสาทแห่งนี้นะครับ นี่อะไรเอ่ย อ่า เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาไปสองนาที ยี่สิบ วินาทีนะครับ อาการเรียนรู้ปุ่ม อย่างเดียวโดยแท้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึง การใช้กล่อง เอ ดันกล่องได้หรือเปล่าครับ อ่า เป็นไปตามคาดนะครับผม เราสามารถดันกล่องได้แล้วก็ เจ้าหญิงก็จะมา แล้วก็ดันไปอีกได้ไหมครับ ไอ้หยา what จริง ไม่ เจ้าหญิงผมขอโทษ ผมจะ แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราถ้าเราดันไปมันจะตกหลุมนะครับผม ฉะนั้นเรายังไม่ดันนะครับ เราจะขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นปุ่มอะไรเอ่ย กดลงไป อ่า จะมีอันนี้ลงมานะครับ เราสามารถ ดันกล่องนั้นมาได้แน่นอน อันนี้เราลงไปเก็บได้ไหมครับ เราสามารถ double jump ได้ ฉะนั้นเราต้องเก็บได้สิครับ โอเค ฉะนั้นเราจะโดดกลับไปนะครับ แล้วก็ ดันกล่องไปครับ เจ้าหญิงใจเย็นนะ ดันมันลงไปเลยฮะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ กดนี้ขึ้นมาครับ เจ้าหญิงก็จะถึงได้โดยสวัสดิภาพ อ่า เจ้าหญิงดูมึนๆไงไม่รู้นะครับ จังหวะนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้ว มีใยแมงมุมด้วยหวังว่า ไม่มีแมงมุมเลยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รีบไปหน่อยขออภัย เจ้าหญิง โอเคถึงดอกไม้แล้วนะครับ ว้าว ดอกไม้อะไรสวยจังเลย เจ้าหญิงบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่ครับ เราสามารถใช้โครงกระดูกของเราฟาดเข้าไปที่ศัตรูได้นะฮะ ผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าลงไปในนี้ผมจะโดน โดนทับตายหรือเปล่าครับ สักครู่นะฮะ ข้างบนนี้อะไรเอ่ย ไอ้หยา เราตี ตีเลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ฉะนั้นเราต้องรอ เอ่อ โครงกระดูกเขาจะเกิดมาอีกรอบหนึ่งไหมครับ ถ้าไม่นั่นมาแล้วครับ มาแล้วครับ ฟาด อ้อ เจ้าหญิงตกใจเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรเจ้าหญิงครับ มาเลยฮะ ตอนนี้ครับ ตีมัน ไอ้หยา เสียงตกใจดังเอ็ดเอ็ดเอ็ดเสียงมันหนูเลยครับ โอ้รู้สึกว่าเราจะพลาดไปเหรียญหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ไปดู อู้ สว่างจุงเบยใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ ว้าว ดูเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ เปิดจ้า ข้ามอีกจ้า เจ้าหญิงตามมาเลย ข้างบนนั้นมีเอ่อ เดี๋ยวนะ สักครู่นะฮะ ผมจำเป็นที่ต้องไปเก็บเหรียญ อุ้ย โอเค ฝั่งนี้ต้องเปิดแน่นอน นี่มันตัวอะไรครับอื้อ ดูเหมือนว่าโครงกระดูกเราไม่สามารถฆ่าไอ้นี่ได้นะครับ สามารถทำได้แค่ ถ่วงเวลาเท่านั้นเอง มันมาแล้วผู้ชมครับ เราต้องตีก่อนแล้วครับ เออเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไป มาเลยเจ้าหญิง อย่าตกใจ ผมจะปกป้องคุณเอง ผมจะปกป้องคุณเอง โอเค ไปไกลๆเลยจ้า แล้วถึงดอกไม้แล้วครับ time to relax ต้องพักผ่อน นะครับผม โอเค ไม่มีเวลาพักแล้วเจ้าหญิง เราต้องลุยต่อนะครับ นี่อะไรฮะ นี่เป็นช็อก ช็อกเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ช็อกยังไงครับ ใช้นิ้วมือลากผมลาก เดี๋ยวนะ ต้องใช้เมาส์หรือเปล่า อ๋อ ว้าว ไฮเทคจริงๆเลยฮะ โอเค เจ้าหญิงขึ้นไปแล้วครับ จากนั้น โอเค ลากอีกทีหนึ่งครับ ลากลงมา เปิดจ้า เจ้าหญิงสักครู่หนึ่งนะ อุ๊ด โอเค ลงไปเลยครับ มาถึงดอกไม้ด้วย สันติภาพนะครับผม about half มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ ถึงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อาจได้ออกออกไปกับเจ้าหญิงด้วยหรือเปล่า แล้วจะโดนทำโทษทีหลัง อ๋อ ต้องลากเข้าลูกตุ้มด้วยนะครับ จังหวะนี้ ตีเลย ไอ้ยะเจ้าหญิงตกใจ เราต้องฟาดมันลงหนามแล้วล่ะครับ หันมานี่ ไอ้ย่า อือ เราต้องลากใส่ลูกตุ้มสินะ ลูกตุ้มมันอยู่ข้างบนเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เราสามารถไปลากลูกตุ้มลงมาได้ไหมครับ เจ้าหญิงรอสักครู่นะ มันอยู่ในช่วงทดลองจ้า ต้องลากได้สิครับ อันแน่ เจ้าหญิงระวังหัว ก้มหัวไว้ โอ้ย เจ้าหญิงไม่ตกใจเลยสักนิดเดียวนะครับ โอเค เราลากมาแล้วก็ วาด อ่า แหลมไปเลยครับ จากนั้นแล้วก็ โยก เรียบร้อยครับ เราก็ต้องเปิดทางให้เจ้าหญิงมาได้ใช่ไหม เจ้าหญิง come on อ่า ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ถึงดอกไม้แล้วฮะ ดอกไม้เปล่งแสงด้วยนะครับ ว้าว ดอกไม้อะไรสวยจังเลย เจ้าหญิงพูดแบบนี้สองรอบแล้วนะ โอเค โอ้นี่มันยาที่ด็อกเตอร์นั้นคิดค้นนี่ครับ เก็บมาเลย ทำอะไรได้ครับ สามารถใช้ปุ่มนี้แปลงร่างเป็น เป็นอะไร ว้าว เจ้าชาย เจ้าชายโครงกระดูก อุ้มได้ด้วยเหรอครับ โอ้โห นี่แหละครับ เราต้องอุ้มเจ้าหญิงแบบนี้ครับ ถึงจะดูแบบว่า อุ๊ย ข้างล่างนี่มีอะไร ว้าว ขอบคุณมากเลยครับ เจ้าหญิงรอก่อนเด้อ อันนี้สงสัยเราจะต้องอุ้มเจ้าหญิงไปนะฮะ โอเค มาเลย ผมจะดูแลคุณเอง อายา ว้าว โอ้ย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 ทำไมถี่จัง ใจเย็นนะครับ โอเค เจ้าหญิง ผมพามาส่งแล้ว สว่างจัง ห้าสิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเค รู้สึกว่าการแปลงร่างเป็นเจ้าชายนี่จะมีคูลดาวน์อยู่พอสมควรนะฮะ อันนี้เราสามารถแปลงร่างเป็นเจ้าชายแล้วก็หวดกับมันได้เลยครับ มา มา ย่อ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 อายาอายาอายา ว้าว ว้าว ไม่ตายด้วยตัวนี้ เออ โอ้ย ตายเรียบร้อยแล้วครับ อ่า จะมาหวดกับเจ้าชายเหรอ ไม่มีทางซะหรอกเจ้าหญิงมานี่มา เย้ แล้วกระโดดไม่ขึ้นด้วย เจ้าหญิงหนักกี่กิโลครับเนี่ย โอเคครับ ขึ้นมานะ ข้างล่างรู้สึกจะมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ อันนี้เราต้องแปลงร่างแล้วตี สามารถฟันโอเคครับ สักครู่นะฮะเจ้าหญิง ผมเห็นไอเทม นี่ตีทิ้ง <laughs> โอเค ขึ้นมาครับ แล้วก็ฟาด ฟาด อ่า ถึงแล้วเจ้าหญิง ผมได้นำพาไปสู่ทางออก Time to relax พักสักหน่อยนะครับ โอเค นี่อะไรฮะ โอ้ย เดี๋ยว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 เจ้าหญิง เจ้าหญิงใจเย็น ทำไมรีบ โอเค ถ้ารีบอย่างนั้น เราต้องจัดการให้เขาหน่อยแหละครับ ไปเลยไปเลย อันนี้มีเหรียญอยู่นะฮะ เก็บขึ้นมาครับ เปิดมาแล้วก็ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าก่อน เออ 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 ตายครับเรียบร้อย ปุ่มนี้อะไร อ่า เจ้าหญิง โอ้โห เลื่อน สู่สวัสดิภาพครับ เสร็จแล้ว ใกล้ถึงแล้วจ้า ใช้เวลาไป สามสิบห้า วินาทีนะฮะ ตอนนี้เซฟแล้ว ใกล้จะถึงอะไรกันครับ เรามาดูกัน อืม โอ้ย ไม่ โอ้ย พบสัตว์ประหลาดตัวใหญ่สีแดงนะครับแล้วก็มีโอ้โหชื่อการเดียน มาแล้วโอ้ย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 กลัว กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สู้ไง ตีอ้า อืออย่าหันหลังให้พี่โอ้ยทำอะไรจ๊ะ โอ้ยอะไรหล่นมาอุ้ย เราสามารถดันใส่มันได้ไหมครับไม่ได้เดี๋ยวนะ ไปนะอุ้ย อ้าวรู้สึกว่าจะพลาดนิดหน่อยนะครับเออเออตีไม่เข้าด้วยขอบอก สักครู่นะฮะ ขอเวลาเรียนรู้แป๊บ โดดมา โดดมาเลย โดดมาเลยฮัลโหลฮัลโหลเอาไม่โดดเขาโดดกลับไปนู่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่างผมต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เอาเลยครับ ผมรู้แล้วฮะมานี่ มานี่กระโดดมาเลย เฮ้ยเหยียบอ้าเต็มหน้าโอ้โหเอามึนมึนทำไงครับมึนถ้าตีโอ้มันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อ ใจเย็นครับใจเย็นครับ มาเลยจ้าคาเดียน มาแล้วโอ้ย อยากเก็บของที่อยู่ข้างบนโอ้ย เอาเลยครับจังหวะนี้ในเวลาเก็บ เออได้ด้วยเดี๋ยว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  โอ้ยมันต้องโดดอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ มานี่ โดดมาเลย มุมนี้เลยฮะโดนแน่นอน มาเลยจ้า ฮึช เออนั่นแหละครับแปลงร่างตีตีตีเออ ข้าจะฟันเจ้าไปตายในดาบเดียวนี่มันหลายดาบแล้วไม่ตายสักทีเวรแล้วจ้า โอ้ย กระโดดข้ามโอเคมานี่ครับ รู้สึกว่าหัวเราจะแหว่งมาแล้วนะฮะ มานี่เฮ้ย ไอ้ยา เรียบร้อยครับ กลายเป็นผงแดงเลย stage complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และดูท่าเต้นนี่แบบว่า โยกย้ายสะโพกโยกย้ายบั้นท้าย เอาแล้วเล่านิทาน <coughs> และแล้วเจ้าชายก็สามารถช่วยเจ้าหญิงได้สำเร็จ แล้วก็ชี้ทางไปยังทางออกให้กับเจ้าหญิงองค์นั้น เธอจะเดินออกไปแต่ว่า เธอก็เกือบลืมที่จะ หันมาบอกเจ้าชายโครงกระดูกว่าเก็บสิ่งนี้ไว้นะแทนคำขอบคุณของฉัน ระฆังแห่งพรอันนี้จะช่วยเจ้าของของมันปกป้องทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าหญิงคงตอบแทนอะไรไม่ได้มากกว่านี้ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งเดียวที่เจ้าหญิงสามารถให้ได้ จากนั้นเจ้าหญิงก็เดินออกประตูไป ทิ้งเจ้าชายโครงกระดูก ให้ยิ้มกริ่มอยู่คนเดียว แล้วเจ้าโครงกระดูกน้อยก็เดินตามเจ้าหญิงออกไป จากนั้นเพลงก็เงียบ ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนคอยเฝ้ามองการกระทำของเจ้าโครงกระดูกน้อยอยู่นะครับ เอาละฮะ จบ stage หนึ่งไปแล้วนะครับ stage สองยังมี สาม สี่ ห้า หก มีแน่นอนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ stage หน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ See you next day อ้าวเจ้าหญิงไปไหนเดียว <laughs> เจอปืนครับ